มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าพี่ครับอยากจะย้ายกลุ่ม role ตรงนี้นะครับเรียงลำดับเอากลุ่มนี้ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ย้ายอันนี้ลงมาอยู่ด้านล่างทำได้ไหมทำได้ครับผมมาดูวิธีทำกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ห้อง Discord ของเพื่อนๆก่อนนะครับที่จะทำอะเนาะแล้วเราต้องเป็นแอดมินนะครับหรือว่าเป็น mod ที่สามารถโยกย้าย role ได้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนของชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆนะครับชื่อห้องของ Discord นะทางด้านหลังให้กดไปที่ปุ่มขีดลงแบบนี้ แล้วก็กดไปที่เมนู Server Setting นะครับที่เป็นรูปฟันเฟือง จากนั้นในแถบเมนูด้านซ้ายนะครับให้กดไปที่เมนู Role ครับผมเมนูที่ 2 นับจากด้านบน ตรงนี้ก็คือกลุ่มหรือว่า role ที่เราสร้างไว้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเมาส์ไปชี้นะครับทางด้านหน้าเขาจะมีจุดเล็กๆอยู่ 6 อันเนี่ย เมื่อตอนที่เราเอาเมาส์ไปชี้มันถึงจะขึ้นนะ เราต้องการให้ role ไหนขึ้นก่อนนะครับก็ให้เราเอาเมาส์ไปกดตรงจุดๆๆทางด้านหน้าเนี่ยเมื่อเราเอาเมาส์เข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นรูปมือแบบนี้นะ ให้เพื่อนๆกดคลิกค้างไว้ครับผม แล้วก็ลากได้เลยว่าต้องการย้ายขึ้นหรือว่าย้ายลงนะครับ ในตัวอย่างเนี้ยผมจะย้าย role Big Mama เนี่ยขึ้นไปอยู่ด้านบนนะแบบนี้แล้วเราก็ปล่อยคลิกหรือว่าปล่อยเมาส์ได้เลยชึบ สังเกตดูนะครับมันจะขึ้นไปอยู่ด้านบนเหนือ role บอทคริปโตแล้วนะ เมื่อเพื่อนๆย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็กดไปที่ Save Change นะครับหรือว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงปุ่มสีเขียว จากนั้นเราก็ปิดหน้านี้ออกมาได้เลย แต่ลองสังเกตดูนะครับ role Big Mama เนี่ยมันขึ้นไปอยู่เหนือ role บอทคริปโตเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เลย วิธีมันจะมีประมาณนี้แหละครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ